พุทธสัสสาธุเด้อปู่โสมย่าสอนมื้อนี้ลูกหลานมาทำบุญมาแต่งสังฆทานถวายทางวัดวาอารามให้ ถึงขอส่วนโชคลาภให้ลูกให้หลานพร้อมมื้อนี้ก็ ขอคารวะปู่ย่าแล้วก็ หลานมา นี่ล่ะมาเอาสังฆทานมาถวายทางวัด ป่าโนนจำปา
ซื้อหนึ่งเจ็ดศูนย์มาซื้อหนึ่งแปดศูนย์
นี่แหละมาจุดผีมาทางผีก็ บ้านมาจุด
น้ำมันก็กว่าละ
หน้าศาล ช่วงข้อสวดก็ได้
แม่ตะเคียนก็บ่งามเนาะ
โอ้ยเจ๊ อย่าฝ่าลงอย่าฝ่าลงรับรู้แล้วเพิ่นว่า รับรู้แล้วย่าแม่เพิ่นรับรู้แล้ววันนี้ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้อย่าแม่เด้อลูกหลานก็สิไปกราบหอม จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นแล้วเฮาจังไป ปู่โสมย่าสอนเนาะ
นึกว่าสอง
เอาหาหน่อย
สามสาม เรียกในตาไว้
มารอลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ สิได้ตัวใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ธูปเอาจั่งซี้เฮาไปจุดทำคุณก็ได้
จ้าเฮาไปจุดพุ่นเอาแม่
จุดนำน้ำยาก็ได้เนาะปู่โสมย่าสอนก็ได้
จ้า
สาธุสาธุเหมือนกันพี่น้อง
การลงบ่ได้ อันนี้ ตื่นมา
ดีใจ
ว่าเป็นเสียงเอียกหัว
<laughs> ว่าแล้วจะวางสิ
เอาเสียเอง
ครับ บรรยากาศอยู่วัดป่าโนนจำปาเนาะครับเนาะแม่ครูก็มาจุดธูปจุดเทียนครับคารวะเจ้าแม่ตะเคียนครับ
เสียงเอียกหัวเราะ เพิ่นรับรู้อยู่ดอกว่าเป็นหยังดอกเพิ่นล่มมันล่มเนาะบัดนี้ล่มเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซ่องค่ะอนุญาตบาดค่ำมื้อนี้
ลุ่มวือวือมาเลยพี่น้อง
เด้อลูกหลานมากราบคารวะมาขอสู่ขอลาภขอสู่ขอหมานจากสถานที่นำให้ เอฟ ซี ได้ร่วมบุญไปนำกัน ให้ทั้งวัดทั้งว่าเพิ่น ได้พาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างเด้อเอาเบิ่งนำอันแม่ตะเคียนนำเดี๋ยวแม่ครูสิไปจุดธูปอยู่ นำปู่ย่าเนาะ
ครับ
ค่ะ ให้ลูกหลานได้เบิ่งหลานคารวะเพิ่นก่อนไปเฮาย้ายไปพุ่นบ่
สาธุสาธุเหมือนกันพี่น้อง ครับไปไปขอธูปนะครับเนาะ
ลมแรงเลย
ครับแม่ครูจะพาไปหาปู่สมญาสอนจุดธูปคารวะปู่สม
จ้า
เอาหาคน
เมืองบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะสิมาขอโชคขอลาภจากปู่โสนงาสอนนะครับเนาะ
เอาเอาหาหัวใจแล้ว
สามจ้ะ มันเป็นปูนงาน
เมืองบรรยากาศไปนำกันครับผมสาธุสาธุ มาลุ้นนำกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวจะตั้งเลยค่ะ
สิได้ เด็ดๆตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ตั้งค่ะตั้ง
ครับ
บรรยากาศนะครับเนาะแม่ครูก็จะมาจุดธูปคารวะปู่โสมย่าสอน
ขอโชคขอลาภไปนำกันครับ
อืมครับผม
น่าจะป้ามาก็มาเลยเก็บ
อืมแกะมาปู ใส่หยัง
เอาอย่าง
มีแนวใส่
จานสองใบอย่างนี้ก็เจอ
ก็ มีคุณมีจาน
รอจักหน่อยครับผมกำลังแต่งขันนะครับ
ว่าจะบอกพ่อพ่อเอานี้ไปทิ้งหน่อย พ่อเอานี้ไปทิ้งหน่อยพ่อ เก็บเอาเก็บ
อันนี้ซุ่มเก่าเนาะอืมเอาซุ่มมา
แม่เก็บออก
เอาซุ่มใหม่ขึ้นมาวันมามาเอามาหาก่อน อืม
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ
เอาผ่านไหมลูก
เอาค่ะ เออเอาไปบ้านเลยเอามาถ้าใส่จานเลย พอแล้วพูด
อืมมันได้หลาย
เอาเอาเลยใส่
ใส่ใส่ ตามมึงมา
นี่
เอาคันหามาก่อน
นี่ใส่นี่ป่ะ
อืม
เอาเตรียมซื้ออย่าง ทำมา
คำหมาคำพูนั่น
ผู้คนสามารถจุด
นี่คำหมาคำพู
คารวะ
แม่ครับ
นั่น
ปู่โสมย่าสอนนะครับเนาะแต่งคำหมากคำพู
สาธุเด้อปู่ย่าเอ้ยคำหมาคำพูก็มา
มาถวายปู่โสมย่าสอนพร้อมกับ
ลูกหลานมาแต่ผู้เก้าดอก
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
สาธุสาธุนำกันพี่น้อง
ที่
เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้นะครับ
ที่
เป็นวันที่
ที่
หก ตุลาคมนะครับ
นะครับเนาะมาติดตาม
ขอโชคขอหมานนำปู่นำกันนะครับ
กำลังใจให้ทางช่องครับ
บ้านเลขที่หอ
ออกไปแล้วค่ะ
เท่าใดก็ห้าห้าหนึ่งสี่แม่นบ่
หาหนึ่ง ค่ะ
ห้าหนึ่งสี่ อืม
ตั้งจิตภาวนา ซอยกันนำกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มี ผู้มาก
สาธุเด้อปู่โสมย่าสอนมื้อนี้ลูกหลานมาทำบุญมาแต่งสังฆทานถวายทางวัดวาอารามให้ ถึงขอส่วนโชคลาภให้ลูกให้หลานพร้อมมื้อนี้ก็ ขอคารวะปู่ย่าแล้วก็เทิงคำหมากคำพลูเทิงน้ำแล้วก็ให้ปู่ให้ย่ารับแล้วก็ให้รับรู้ว่าลูกหลาน ก็มาขอพรขอโชคขอลาภเลขสามตัวสองตัวก็ได้ให้ลูกหลานได้ เพื่อสิได้สร้างทางพุทธศาสนาต่อเด้อปู่ย่าเด้อขอปฏิปัจจัยดลบันดาล ขอคารวะ เข้าไปจุดธูปทางนั้นอัน ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ขอพรให้ลูกให้หลานเด้อให้เจริญก้าวหน้าเด้อปู่ย่าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ไปเฮาออกไปพุ่นบัด
บรรยากาศเป็นนำกันนะครับ
ครับเลี้ยงอารามคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะมึงหนึ่งมึงหนึ่งไม่โชคไม่มานติเสียเอง
ขับขี่รถมาเพิ่นตัดหญ้าตำรถ
โอ
บ่ได้เรียก้ เฮ้ยเลขสิบสี่ตัวเลขรถเลยนะ
พี่
<laughs> เลยไปหอปู่โสมกับหาหนึ่งสี่ครับผม
หนึ่งสี่โอ้
เข้ากันเลยครับผม
ครับผม ครับได้โชคได้มานแล้วนอนพร้อมแล้วค่าน้ำมัน
<laughs> ครับผม ครับ
อ่าครับบัดนี้เพื่อพูดจะคอย เอฟ ซี ได้บัดนี้
ครับ
ครับอ่ะมาเบิ่งไปพร้อมกันครับ ครับพี่น้อง
มองบรรยากาศไปนำกันครับ
อ่ะฝนกระตกครับดีใจหลายครั้บ
โอ ฝนตกแล้ว
น้ำตาปูญาแล้วครับดีใจครับ
ฝนโปรยมาแล้วครับ
ขนาดแดดๆดิเนี่ย ครับเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอีกแล้ว
ขนาดแดด
ยังบ่ได้ค่ะ โอ้มาลุงโอ้ บ่ค่ะเดือน
สาธุสาธุไปนำกันพี่น้อง
ครับเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับแดดแดดที่ดีๆฝนกระสิตกบัด หน่อยลงสองสามเมตรเลยเด้ ครับมีผู้คนก็จะมาจุดธูปนะครับเนาะเสียงไทย จุดธูปคารวะเพื่อพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ลูกหลานของ ปู่ชีปะขาวปู่ตาครับก็ขอให้โชคๆมั่นๆไปนำกันครับวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับคุณครับให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการครับในหน้าที่การงานหรือว่าหน้าที่การเงินเนาะครับเนาะ
ผมไม่ได้
โปรดใช้วิจารณญาณ
ครับเกิดอภินิหารได้ทุกอย่างครับที่วัดป่าโนนจำปานี่ครับพี่น้อง แดดอยู่ดีๆกระตกครับ
เดี๋ยวดีๆตัวฝนเนาะค่ะฝนโปรยมาเลย
ครับผม สงสัยที่ดีใจแล้วครับน้ำตาจากปู่จากย่าเห็นแม่ครู่มาดีใจหลายเพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้วครับเพราะว่าท่านแม่ครู่เพิ่นก็ภารกิจหลายอย่างครับ สร้างหลายที่หลายหม่องเนาะครับเนาะครับผม แต่อยากให้ลูกให้หลานมาดูๆก็ต้องให้โชคให้หลานลูกหลานแล้วบัดนี้
ให้โชคให้หลานลูกหลาน สาธุ สาธุสาธุเด้อ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องมื้อนี้ลูกหลานขอ ให้ปู่นี่ล่ะช่วยให้โสมบารมีให้ได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปลูกขออธิษฐานเสี่ยงทายใส่ธูปเล่มนี้ คันแม่นอีหลีก็ให้ปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาเด้อ
มารอลุ้น เลขธูป
เด้อ
นะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมวันนี้
ขออนุญาตนะ
ขอบคุณเอฟ
สาธุเอาปู่หยิบมันถือเด้อเสียเด้อปู่สิหยิบตัวใดเอานิมนต์นิมนต์นิมนต์
ซีทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง
เดี๋ยวนิมนต์ปู่หยิบให้กัน ให้หยิบให้ถือเด้อปู่เด้อ
ปูชีตัวใดครับผมมารอลุ้นนะครับเนาะ
อืม อืมอันนี้เนาะปู่เนาะ อ่าแม่นเด้อสามตัวตรงตรง สามตัวตรงเด้อปู่เด้อลูกหลานขอ โชคขอลาภขอเสี่ยงทายใส่ธูปนี่ล่ะ
ฝากขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์เลยพี่น้อง
เออบางหันแดดแจ่มเนาะโอ
ครับบางหนึ่งเดียดครับ
้ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อปู่ย่า ตายายเจ้าที่เจ้าทานร่วมพลังเป็นหนึ่งเดียวให้ลูกให้หลาน ได้เฮ็ดได้สร้างต่อมันหลายหม้องหลายที่ ลูกหลานก็อยากไปซอยหมดซุหม้อง จุดธูปเสี่ยงทายก็ให้ เอฟ ซี ได้ ให้ได้คือจั่ง วังหัน อ่านิมนต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีปู่ตาปู่ชีปะขาวปู่บุญคุ้ม ปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่อง ให้บังเกิดขึ้นให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างใส่วันที่สิบหกนี่เด้อปู่เด้อ ใส่วันที่สิบหกนี่ล่ะ ให้เป๊ะๆเลยให้ลูกหลานรอลุ้นทั่วประเทศเด้อปู่เด้อ อย่าปิดอย่าบังลูกหลาน ด้วยแรงบุญแรง ศรัทธาที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้าง ขุดน้ำบ่อก่อศาลาได้สร้างต่อสร้างท้าวเวสสุวรรณไว้เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ขอสร้างท้าวกุเวรพร้อมกับศาลากำลังสร้างที่วัดป่าบ้านเมืองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ปู่โสมยาสอนปู่ พญานาคทุกพระองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชทุกหมู่เหล่าปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาล ให้เลขธูปเล่มนี้ให้ออกสามตัวตรงเป๊ะเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ลูกหลานรอลุ้นเด้อบัดนี้เด้อ
ครับนาตู้ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายครับเหลือ
จักหน่อยเพิ่นก็สิเขียนให้
เอฟ ซี ทุก ทุกคนนะครับเด้อ
ขอเพื่อ เอฟ ซี ให้ได้เด้อวันที่สิบหก
ครับวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ครับ เป็นโอเป็นแกนคือ แม่ผู้กับจุดอยู่ตอนปูตา
อืม
ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับปูสีสุโธเพิ่นเขียนให้งามๆเอาสามตัวเลย
มันถูกเอาไว้เพิ่นบ่ มีบ่อันถูกอันแต่ เอาห่ออย่างเดียวบ่ ที่ตัวห่อเอาห่อนี้ไปก็ได้ดอก เอาไว้หาเพิ่นได้มาจุดเนาะ
งาน
ผู้เออฮะ
เอาคนมาจุดแล้วกัน
หาเพิ่นได้มาจุด
แต่ว่าอยากจะฝึกฝนมันนั่นก็ต้องเอาไว้ล้างเขาเลย
อืม บ่เพิ่นสิเก็บอยู่ดอกเพิ่นสิเบิ่งอยู่ เห็นละมาอีกแล้วคือมาโตเก่าอีกแล้วมาสามอีกแล้วว่ามันสามมาแล้วติ
อืมมาแล้ว หัวมาแล้ว ปูว่าสามมาเหมือนเดิม
นั่นเดี๋ยวผมจะส่งไปนะ
เออ ไปเฮายับไปให้เพิ่นขึ้นมาสว่างบาด
หากมาสามกมา
เออ
ท่องนะโม
เออคือฟ้าคือฝนมา
แต่งขันหาท่องนะโมสามจบประสันครูบอก
อ่าขอเลขบัญชีหน่อยครับผมจะโอนไปให้ ครับครับได้ครับ ใช่หลังคาเขียวบ้านหลังคาเขียว ถ้าถ้าไม่มีใครอยู่วางตรงนั้นเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมโอนเงินเข้าไปแค่นั้นเองไม่มีปัญหาครับ อ่าขอหมายเลขบัญชีครับ ศูนย์แปด
อ่ะรอลุ้นนำกัน
อ่าได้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 โอเคครับผม
นะโมนะโมสามจบมาก่อนเด็
อ่ารอรุ่นเลขธูปนะครับสิได้ตัวใดพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ครับมื้อนี้นะครับเนาะ ที่วัดโนนจำปานะครับ
ครับมาลุ้นเลขธูป เสียงไทายที่
อย่ารีบร้อนอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ปู่
สาม
เดี๋ยว
ตา
มา
กลับกลับตัว
จับให้ นะครับเนาะ
เออเดี๋ยวให้เสร็จก่อน ยังกลับ
เห็นสามแล้วแม่นบ่
เบื่ออะไรสุดลูก
ครับสามารถแล้วครับแม่ครู
แม่แม่แม่
อืม
ให้ครบแล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้นะอย่าปล่อยนะ พอได้รูปเต็มที่แล้วปล่อย มันก็จะหยุด เปิดได้เห็นไหมครับ
หมุนเอา
ใช่ใช่
ว่าบ่ได้ไป
ครับก็มาลุ้นตั้งจิตภาวนาไปนำกันนะครับเด้อว่าปู่ศรีสุโธย่า
ว่ามันบ่เป็น
สามมาตัวแรกพี่น้อง
ศรีปทุมมาหรือว่าปู่โสมกับย่าสอนครับจะดลบันดาลให้ลูกหลานเขียนตัวเลข
อาโดนบันดาลเด้อปู่ย่าเอ้ยโดนบันดาลให้ลูกหลานได้สามตัวตรง
ครับ ให้ลูกหลานตัวใดครับ ครับมื้อนี้ตัวเลขอย่างสวยงามเลยครับมื้อนี้
อืมรุ่นเลขกัน
สามมาแล้ว
ครับผม
มาสามก็บอกครูเราว่าแล้วแม่สามก็ว่า <laughs> เราสวดมื้อเช้าสามก็ว่า
สามก็มา บอกพ่อ บอกพ่อประตูเนาะ สามอะไรพ่อ
อาดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้เด้อปู่เอ้ย
มาเลยทีห้า
ให้ลูกหลานได้มาเฮ็ดมาสร้างตัว
เห็นหัวแหลมมาแล้ว
หัวแหลม
ว่าเรียบๆแม่น
มันนึงกับสี่
บ่หนึ่งกับสี่
ครับ สามก็มาอย่างชัดเจนนะครับพี่น้อง หัวแหลมๆอยู่เป็นหนึ่งบ่ครับพี่น้อง
มันมันหนึ่งกับสี่ยิ้ม นั่น เมียงออกมาแล้ว
ครับขอขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่เสียเสียสละเวลาครับอันนี้มีค่าของ เอฟ ซี ครับเขามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับผม
ตัวที่สองกำลังมาพี่น้อง
เออ เออเนาะ
นานมาแล้วเอกอีหลีเอกพศไป
ขนาดแดดกระโดดเพิ่นรับรู้เนี่ย
บ้านเลขที่ พิซซ่า ไม่โคหนึ่งไม่โค
หนึ่งนะครับเนาะ
เป็นสามหนึ่งใหม่เนี่ยเป็นอยู่ในแต่สาม
เห็นบ่ ว่าอยู่ก็บอกเคยเรื่องพิซซ่า
เป็นเรื่องพิซซ่า
ว่าเมื่อคืนนี่ก็สามหนึ่ง
แม่ไม่โคก็จุดได้สามหนึ่งหก
เมื่อคืนอยู่ในสามมันก็ออก
จุดได้สามหนึ่งหกเพื่อน
ออกหลายรอบอีหลีสามหนึ่ง
พศนี่งวดนี้งวดหันซื้อว่าซ้ำ
รอลุ้นเลขธูปนำกันครับ
นี่ว่าสามหนึ่งแปดได้เอก
มาสามกับหนึ่งแล้ว
สามหนึ่ง จิ้มจิ้มไม่แบบ
ตัวที่สองก็คือหนึ่งนะครับสามแล้วก็หนึ่ง ตัวที่สามเป็นตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี รอลุ้นไปนำกันครับผม
ครับตัวที่สองเป็นหนึ่งแน่นอนนะครับเนาะครับผม สาม หนึ่ง ครับก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเห็นมาสองตัวชัดๆเราก็คือสามกับหนึ่งครับพี่น้องสามมาก่อนหนึ่งมาที่หลัง ครับจะว่าเป็นตัวเลขที่แม่ครู่เพิ่นจุดเมื่อคืนอยู่หอปูตาเลยครับเด้อ แม่ครู่จุดเมื่อคืนได้ตัวใดก็แตงโม สามหนึ่งหกครับผม
สามหนึ่งหก
สำนวนเลขมันออกตรงไหนครับนะครับ
ตัวที่สามหนึ่งหกแต่มันออกสามหนึ่งสาม
ครับกับบรรยากาศนะครับเนาะอยู่ วัดป่าโนนจำปาครับพี่น้องบรรยากาศจากแดดๆครับก็มาเป็นฟ้าครึ้มเลยสงสัยปูยันลูกยันหลานฮ้อนเอาเพราะว่าพื้นไฟก็บ่มี ครับ เตรียมตัวนะครับ
เจเอกมาจักรอบไปเมื่อนี้เจเอก
มาแล้วครับขี่รถมาแล้วครับเพิ่นตัดหญ้าตำรถดังตึง
ครับ ตัวเลขถูกด้วยครับเด้อ
ค่ะ
เรียกบอกเจ้าบ้านนำเลยว่าซั่น
ฝันว่าอะไรเมื่อเช้านี้
สามกับหนึ่งมาแล้วครับผม
อัน
ฝันเห็นรถ
อันขี่รถมาแม่นเพิ่นตัดหญ้า
หกสองสี่หนึ่ง
ครับ ได้เด่นใส่รถ
ตรงกับอันหอปู่โสมยาสอนเนาะห้าหนึ่งสี่เนาะ
ครับ
แล้วก็
เก้าแปดเก้าเมื่อกี้ได้เก้าแปด
แล้วปู่ให้วันนั้นไหนให้เล่นฮอดหมดมือหมดเว้นสิบแปดให้เล่นหมดมือเว้นออกศูนย์หนึ่งแปดนะคะเนาะเมื่อกี้นี้
ครับ เก้าแปดก็ออกเมื่อกี้
เก้าแปดเก้าเจ็ด
ครับเกิดรอรุ่น
ครับ
เก้าเจ็ดค่ะ
อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ออกเก้าแปดเมื่อกี้
ตอนใดค่ะ
เก้าแปดหก
อ๋อ
วีครับผม
อ๋อห้าวันนี้
ห้างห้างวี
โอ้วันที่สิบสามเนาะค่ะเนาะอยู่หอปู่แล้วจุดธูปได้สามหนึ่ง
ที่ มือสำคัญ
จุด
อืม
จุดตรงไหนก็ได้แต่สามหนึ่งมันบ่เจวัน
แปนตรงงวดต้องหันซื้อหลายเด้พศวันขึ้นวันที่วันเกิดวันเนาะ
ครับอ่ะแม่กู้จะกลับบ้านแล้วเป็นเรื่องก็แดดก็ขึ้นบ้าน
แล้วก็ขึ้นร้านใหม่
<laughs> สามหนึ่งตัวที่สามจะเป็นตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมรอชมไปกัน
ครับมารอลุ้นไปพร้อมๆกัน
ปู่กำลังพิจารณาอยู่เนาะค่ะเนาะว่าสิเอา
หัวอย่าว่าได้หกเด้อ
หันหกกับตัวเดียวกันจะไม่คู่จุดอยู่หอเนาะค่ะเนาะ
ก็เกิดปาฏิหาริย์ทันทีละเจวัน
<laughs> ครับ
แม่นบ่เยี่ยม
ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทันทีเลยครับ
หัวคือหก
กับบ่แน่แท้เลขรถไอ้ยิ้มก็มีหนึ่งหกเลขรถเสี่ยเอกก็มีหนึ่งหกเนาะยิ้มเนาะ
ครับ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแน่นอนคันมาจุดอยู่ไสก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกัน
เลขรถคันนั้นปูน คันขาว เอาอีหลีได้นะยิ้มคือคือ
หัวคือหกนี่
บอกเขาว่าคือแปด
ใช่ครับ
บ่หกกับแปด
โอ้ย
ตัวนี้อาจจะเป็นเก้าด้วยครับเด้อเป็นเก้า
มีหกมีแปดมีหกมีแปดมีเก้า
ครับเป็นเก้าครับพี่น้อง
อันมีหัวนี่มีหกมีแปดมีเก้ามีศูนย์
ครับ
<laughs> นี่แหละ
อ่ะ
เดี๋ยวรอลุ้น
ต้องหารุ่นเองค่ะ แต่ว่าโค้งๆได้เสียเอกคือหก
อืม
ครับ
อืม
โอ้แมนอีหลี ตัวเดียวกันกับอยู่หอ
เป๊ะเลย
ไอ้ยิ้มเอ้ยหกอีหลี
ครับ
ค่ะเด้
โอ้สามหนึ่งหกเงินว่ามาแล้ว
ตัวเดียวกัน
โอ้ สาธุสาธุพี่น้อง เอฟซี
สาธุไอ้ยิ้ม
ครับผม
ครับก็รอลุ้นให้มันชัดเจนเนาะครับเนาะ
เอ้ยคือมา คุณน่ะแมนค่ะ
ตรงเป๊ะเลยสาม
ยก
แมน
หนึ่งหกหก
แล้วครับเนาะสาม
แมน
คักคัก
หนึ่งหก
สามหนึ่งหก
ครับ ตัวเก้าไง
นักอยู่อยู่หอก็ได้สามหนึ่งหกเมื่อคืนนี่
เออ
เอาเดี๋ยว
ตรงกับเด็กรถ
เลขรถแล้วค่ะเจ๊
ครับเลขธูปวัดป่าโนนจำปา
สามหนึ่งหกพี่น้อง
ค่ะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยมันบ่เสี่ยเอก
ครับผม
อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อค่ะ
ค่ะ
เจ๊แตงโม
สาม กับแปดกับพิจารณา
อ่าครับพี่น้องเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้วครับอ่าจุดอยู่ไสแม่กู้จุดอยู่ไสครับก็ได้แต่สามหนึ่งหกเป็นเลขอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยพี่น้อง
เอาประกันแน่ๆค่ะ
เพิ่นบ่อยากให้หลายตัวเนาะยิ้ม
กลับมาอยู่วัดป่าโนนจำปาครับก็ยังเป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับอ่ะเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
ครับสามหนึ่งหกครับ
เลขนี่ครับกันหอของห้องปูญา
มาแล้วสามมาสามมา
หาหนึ่งสี่นะครับเนาะ
ครับสามมา
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อสิได้บ่พลาด
โอ้สามหนึ่งหกชัดเจนเลยครับ
ช็อตเด็ดๆนะครับมื้อนี้นะครับเนาะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มารับชมรับฟัง
สามก็มาหกก็มาห้าก็มา
สามหนึ่งหกด้วยพี่น้องอย่าลืมนะครับเนาะ สามหนึ่งหก
ครับ เอฟ ซี ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อลำๆได้ด้วย
สาธุสาธุพี่น้องเอฟซี
ครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่
ลำลำได้ด้วยไปนำกัน
ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาหรือว่าปู่สวมย่าสอนครับ
นะครับ
หวย
ดลบันดาลให้สายบุญของปู่ตาปู่ชีพขาวทุกๆท่านทั่วประเทศทั่วโลกครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับเด้อแอดยิมจะให้เบิ่งตัวเลขชัดๆครับผม
ครับสาธุสาธุ